สวัสดีครับพี่น้องครับผมสักสยามเพชรมพูเจ้าเกาเดอรออ์มหาพี่หานองอีกแล้วบรนไกัสิมาบอกมาถามพี่น้องว่าผู้ใดเคยเป็นคือโลกอดีมันเขาเอิ่นเป็นโลกทั่วละมั่นอายุตั้งแต่สี่สิบหาขึ้นไปวอดพูดละร้อยพละ,พละเขาเอื่นโลกต้องลุกมักพี่น้องเป็นห่วงไหลนี่ เคยเปลี่ยนบุรับผู้ใดเงียวหัดคัดเงียวข่องของเงี้มาคำเงี้มาขึ้นลูกขึ้นมาซีเทียหาเทียไปของห้องน้ำออกเทียระยดเทียระสองยดเทียระกลับเจ็บปวดที่พวกนั้นนี่คือสักสยามเคยเปลี่ยนมาก่อนผมเปลี่ยนครับอาการต้มลุงมหมากโตนี่มันเป็นังสี่ครับเริ่มต้นนี่พี่น้องสิวหูจักเองเลยว่าเป็นอย่างยู่ซื่อๆกับเงียวคัดเงียวข่องเป็นเออเป็นปวดหลังปวดเอวเป็นเงียวบวก่อง เขาหางนำขึ้นหนึ่งสามเสือ 1, 3, 4, 4, ่ี้เตือ่าแจวออกเทละ่ยหยดสองหยดอันนี้มันนี่ขึ้นคือจุดเริ่มต้นของของโลกนี่ครับสาเหตุี่มันเ,เป็นโลกอันนี้นะครับคือโดยมากนี่มันดีเยี่ยงก็ได้ผู้เป็นโลกเก้าอยู่กับีโลกเบาหวานโลกความดันโลกหัวใจโลกอย่างนี้ั่นสิท้ายเน่เขาบอกว่ากลายมาเป็นโลกอันนี้สำหรับมันมันเป็นสิ่งที่ทรมานพี่น้องครับเหนียวยากเหนียวฝืด เจ็บหลังปวดเอวโอ้ลูกก็โวยว้องก็โวยนิดบาดนี้พี่น้องสิเบิดตควมกับวุนในในจุดนั้นเพราะมีของดีมาฝากว่าะเป็นดีธรรมดาพี่น้องครับกินลงไปเลาวนี่คุณภาพของมันนี่ถ้าไม่หข้อว่าจนได้คุยได้ทัวฝ่ฟ้าว่าเอามันเศร้าอีหลีมันเศร้าได้จังไดนี่นี่คือนี่คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สักสยามเคยเคยพบมานะครับยังไงพี่อ้น้องมีความสุข อย่งไรพี่ให้น้องบ่มีเจ็บบี้ป่วยบ่มีเหีียวแตว่ละเทียได้ออกแต่ละเทียมันทรอะมุงทรามานมาได้ตัวนี้ครับพี่น้องครับขันซักสยามบอกต่อไปดีอย่าลืมดวยครับเริ่มบริฟโภคกินครับกินแล้วพี่น้องสิงอาส้าซ้ำกันครับบ่เคยเปลี่ยนมาก่อนครับบ่เคยมีมาก่อนนั่นนั่นคือเป็นสิ่งที่เฮาต้องการกับชีวิตสู่มือนี่ครับชีวิตของคนเ้องมันต้องรักษาครับเบิ่งเบิ่งเจ้าของครับ ขันเป็นเป็นลักษณะที่ผมบอกมากว่าโอ้ยจะเป็นเงียวยากจะเป็นพ่อารามั่นปลุกขึ้นข้ารังเทียพี่น้องเอ้ยกระเบนวัตามหลักตัวน,นอกกันอายุซ้ำนีกันไรผู้ละคนนี่โบเคยได้พ่ออย่างเจ้าเทียคือเรียงเรียงบนเตียงเสียเบิร์มีจริงจริงพี่น้องครับสากสยามสิบอกเด้อแต่ละคนนี่นโรคโบ้ขึ้กันแต่ว่าโรคอันนี้เนี่ยเป็นโรคเดียวกันพี่น้องครับอยากให้พี่ให้น้อง อยู่ดีนี่แห้งบพอยากให้มี่โรคนี่ไผเก่าของดีมาฝากที่โรคครับที่โรคตัวนี้แหละครับสักสยามกินมาถึงแต้เริ่มเป็นผมเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคหัวใจเป็นเบิร์ตสุเนียวแล้วจะมาเริ่มมาเป็นโรคกันที่เพราะต้องการนี่แหละที่โว่ลุงต้มลุกหมากแต่ว่าที่โร่พี่น้องครับ อันนี้อย่างเนะนําให้พี่น้องใส่ให้พี่น้องกินบิ่งพี่น้องผู้เป็นต้นลูกมาผู้เป็นเนี่ยยากเนี่ยจัดเมี่ยบอกผมเงียย่ยบอกขึ้นเดินเทาของน้องของน้ำม,มือละสามเทียสี่เทียแจ้ถ่ายพี่น้องได้เพื่อนี้เข้าไปเนามันดีดีครับมันตอบโจทย์ดได้ครับเอาไปเอาไปบริโภคลอมึงเล้บพี่น้องี่ว่าซักสยามแล้วว่เาเนี่ยแลตอบโจู์ได้ท่าท่าผู้เห็นกับผู้เห็นผมเกสิบกว่ก้าเว้าอันนี้ยืนยันครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ ผู้หาผมเดียรครับเพื่อพี่นอ้องเด้อผู้ใดเก็บผูใ้ดใดป่วยผู้ใดเปลี่ยนครับขอบคุณครับ